นะจับมือเด็กเอามือเด็กไปเขกหัวกอไก่ถามว่าเด็กคนนั้นน่ะมีการกระทำคือเด็กคนนั้นมีการกระทำมีความคิด ที่จะไปเขกหัวไอ้กอไก่ไหมคำตอบคือไม่มีความคิดที่จะไปเขกหัวไอ้กอไก่เลยนะเราก็ถือว่าเด็กคนนั้นไม่มีการกระทำนะไม่มีการกระทำแม้จะเคลื่อนไหวร่างกายแต่เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยไม่รู้สำนึก เมื่อเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยไม่รู้สำนึกเราก็ไม่ถือว่ามีการกระทำไม่ต้องรับผิดในทางอาญาเลยมันไม่เข้าโครงสร้างความรับผิดในทางอาญานะครับ คนปัญญาอ่อน คนปัญญาอ่อนเนี่ยจะต้องปัญญาอ่อน 100% เลยเอาง่ายๆคือ ในขณะกระทำอ่ะปัญญาอ่อนไม่รู้จักเลยว่าการกระทำนั้นเป็นความผิด คือกระทำโดยไม่รู้สำนึกเลยอ่ะว่าตัวเองทำอะไรลงไปอะครับ นะแต่ถ้ารู้บ้างไม่รู้บ้างอันนี้อาจจะต้องรับผิดในทางอาญาแล้ว นะครับเดี๋ยวมีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจที่เป็นตัวอย่างน้องสามารถศึกษาจากแนวคำพิพากษาศาลฎีกาได้ นะครับ ถูกผลักถูกชน พี่ไปชนเด็ก เด็กเซไปถูกกอไก่กอไก่หัว กระแทกกำแพงเลือดไหล คำถามคือเด็กที่ไปชนกอไก่แล้วกอไก่หัวไปกระแทกกำแพงเลือดไหลเนี่ยเด็กคนนั้นมีความรับผิดในทางอาญาไหม คำตอบคือก็ไม่มีความรับผิดในทางอาญาเพราะอะไรเพราะว่าเด็กคนนั้นถูกชนเด็กคนนั้นไม่ได้มีความคิดไม่ได้มีการตกลงใจไม่ได้มีการตะเตรียมการที่จะเอาตัวไปชนไอ้กอไก่ให้กอไก่บาดเจ็บเลย โอเคไหมครับเราก็ถือว่าไม่มีการกระทำเด็กคนนั้นก็จะไม่มีความรับผิดในทางอาญา นะครับเพราะว่าไม่มีการกระทำเสร็จแล้ว เคลื่อนไหวร่างกายโดยถูกแรงธรรมชาติ ไปเล่นน้ำทะเล ไปเล่นน้ำทะเลโดนคลื่นซัด ปรากฏว่าซัดมาปุ๊บศอก ไปกระแทกไอ้คนข้างๆคำถามคือไอ้คนที่เอาศอกไปกระแทกไอ้คนข้างๆเนี่ยมีความรับผิดในทางอาญาไหมครับก็ตอบว่าไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะว่าแม้จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายก็ดีเนี่ยแต่มันเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยแรงธรรมชาติ แล้วการที่เอาศอกไปกระแทกไอ้คนข้างๆเนี่ย เราก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยไม่ได้รู้สำนึกเลย นะก็คือมันไปถูกโดยแรงธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ถือว่ามีการกระทำก็ไม่ต้องรับผิดในกรณีที่คนข้างๆนั้นบาดเจ็บ โอเคไหมนี่คือโครงสร้างความรับผิดในทางอาญาในส่วนของการกระทำนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นท่านจดข้อสังเกตลงไปนิดนึง นะแต่จะอยู่ในชีตหน้า11แล้วแต่พี่อยากให้จดข้อสังเกตลงไปในเลคเชอร์ของท่านนิดนึงเพราะว่าท่านเอาไปใช้ต่อในระดับที่สูงขึ้นแน่นอน การเคลื่อนไหวของคนละเมอคนเป็นลมบ้าหมูบางกรณีถือว่าเป็นการกระทำเพราะฉะนั้นดูความแตกต่างระหว่างสองภาพนี้ถ้าเกิดเป็นกรณีผู้กระทำความผิดเองโดยอ้อมไอคนทำ ไม่รู้เลยว่าการกระทำนั้นเป็นความผิดส่วนกรณีของผู้ใช้อะครับไอคนผู้ถูกใช้หรือคนลงมือเนี่ยรู้ว่าการกระทำนั้นเป็นความผิดแล้วก็ยังลงมือกระทำคนนี้จะคือผู้ใช้ ถ้าคนนี้รู้คนนี้คือผู้ใช้ถ้าคนนี้ไม่รู้คนนี้คือผู้กระทำความผิดเองโดยอ้อม นะโดยถือว่าคนนี้เป็นเครื่องมือ ผู้กระทำความผิดเองโดยอ้อมเครื่องมือผู้ถูกกระทำ ผู้ใช้ผู้ถูกใช้ ผู้ถูกกระทำเห็นไหม กอไก่ต้องการยิงขอไข่ กอไก่ต้องการยิงขอไข่ต้องการยิงคน นะกอไก่ต้องการยิงขอไข่กอไก่เห็นหมูป่าคิดว่าเป็นขอไข่ คิดว่าหมูป่าเป็นขอไข่กอไก่จึงยิงไปที่หมูป่าหมูป่าตายคำถามคือกอไก่มีความรับผิดต่อขอไข่หรือไม่อย่างไร เมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรกรณีของการกระทำครบองค์ประกอบภายนอกของความผิดกรณีความผิดฐานฆ่าคือผู้ใดฆ่าผู้อื่น ผู้ใดมีไหมมีกอไก่ ฆ่ามีไหมมีการฆ่ายกปืนขึ้นเล็งมีผู้อื่นไหมครับ มีผู้อื่นไหม ต้องตอบว่ามีนะนักศึกษาต้องตอบว่ามีนะคำว่าผู้อื่นเนี่ยท่านจำไว้นะคำว่าผู้อื่นเนี่ยถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดก็แล้วแต่เราถือว่ามีผู้อื่นอยู่ คำถามคือตามข้อเท็จจริงเนี้ยขอไข่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ขอไข่ยังมีชีวิตอยู่ถูกไหมเมื่อขอไข่ยังมีชีวิตอยู่การกระทำครบองค์ประกอบภายนอกของความผิดแน่นอนเพราะฉะนั้นมีการกระทำ นะการกระทำครบองค์ประกอบภายนอกแล้วการกระทำครบองค์ประกอบภายในไหมครบทำไมถึงบอกว่าครบเพราะว่ากระทำไปโดยมีเจตนาฆ่า เจตนาฆ่าครบองค์ประกอบภายใน นะเจตนาฆ่า นะครับครบองค์ประกอบภายในองค์ประกอบภายนอกครบเขายังมีชีวิตอยู่ยังมีผู้อื่นอยู่ถูกไหมไม่ว่าเขาจะอยู่ไหนก็แล้วแต่เขายังเป็นผู้อื่นอยู่ไม่ใช่ว่าเขาเป็นศพเขาเป็นผู้อื่นอยู่ครบองค์ประกอบภายนอกครบองค์ประกอบภายในไหมครบเพราะกอไก่มีเจตนาฆ่าขอไข่ครบองค์ประกอบภายในแต่ในเรื่องนี้ ขอไข่ไม่อาจถึงแก่ความตายได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในขณะยิงขอไข่นั้นไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุ พยายามตามมาตรา 80 ครับท่านดูข้อที่จริงอย่างนี้พยายามตามมาตรา 80 อาจไม่บรรลุผลเพราะเหตุบังเอิญ เพราะเหตุบังเอิญอย่างเช่นอะไรอะ ลูกกระสุนปืนด้านไม่ระเบิดออกมา ท่านจดตัวอย่างไว้ดีนะลูกกระสุนปืนด้านไม่ระเบิดออกมา ซึ่ง มันอาจจะระเบิดออกมาก็ได้นะครับ แต่การด้านไม่ระเบิดออกมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแค่เหตุบังเอิญ นะกรณีถ้าเป็นแค่เหตุบังเอิญเนี่ยมันเป็นกรณีมาตรา 80 คือมันยังไม่ชัดแต่ว่าปัจจัยที่ใช้ในการกระทำหรือวัตถุที่มุ่งหมายกระทำต่อครับมันไม่สามารถบรรลุผลได้อย่างแน่แท้โอเคไหมมันเป็นเพียงเหตุบังเอิญซึ่งมันไม่เกิดขึ้นนะขณะนั้นแต่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ โอเคไหมมันอาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆแต่ณขณะนั้นมันไม่เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือ ลืมถอดสลักระเบิดออกก่อนปา แต่ระเบิดอานุภาพมันยังร้ายแรงเพียงแต่ขณะปาคุณลืมถอดสลัก การลืมถอดสลักมันเป็นเพียงเหตุบังเอิญบังเอิญว่าคุณลืมถอดแต่ถ้าคุณถอดแล้วคุณปามันเละแน่ นะเละแน่นะฮะตายแน่ ยิงขอไข่ที่ห้องนอนชั้นล่างแต่ขอไข่อยู่ห้องนอนชั้นบน เห็นไหมมันใกล้กันนิดเดียวมันเป็นไปเพราะเหตุบังเอิญ คือขอไข่ก็ยังอยู่ในละแวกนั้นนะครับเพียงแต่มันยิงผิดชั้น โอเคไหมเพียงแต่มันยิงผิดชั้นนะครับ แล้ว81ล่ะ ไม่ใช่เพราะเหตุบังเอิญอย่างเช่นอะไรปืนไม่มีลูกกระสุนอันนี้ปืนมีกระสุนแต่ปืนด้านแต่อันนี้ปืนไม่มีลูกกระสุนแน่นอนไม่มีลูกกระสุนมันชัดอยู่แล้วปืนไม่มีลูกกระสุนมันฆ่าคนไม่ได้ โอเคไหมมันเป็นเหตุปัจจัยซึ่งใช้ในการกระทำไม่สามารถทำให้การกระทำนั้นบรรลุผลได้อย่างแน่แท้นะครับยิงตอไม้คิดว่าเป็นขอไข่ ต่างไหมกับข้อเท็จจริงที่ว่ายิงขอไข่ที่ห้องนอนชั้นล่างแต่บังเอิญว่ามันอยู่ชั้นบน กับยิงตอไม้คิดว่าเป็นขอไข่มันต่างกันชัดเลยนะฮะในเรื่องของวัตถุของการกระทำอ่ะ นะข้อเท็จจริงมันจะต่างกันชัดแบบนี้ ยิงไปที่สิ่งของอ่ะแต่คิดว่าเป็นคน โอเคไหมนะครับแต่ตรงนี้นะครับท่านจำไว้นิดนึงว่าไอตัวขอไข่เนี่ยจะต้องมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันด้วย นะท่านดูนะขอไข่จะต้องมีชีวิตอยู่ณปัจจุบันด้วยนะครับ